ต้นที่เป็นปัญหาก็มีครับพี่น้อง ปาล์มยูนิวานิช2 ปีกว่า มันเป็นหยังเนาะมันนี่ขาดอีหยังเนาะบ้านี้ ใบล่างไม่แห้ง ไหล่างแห้งเบิดเลย ครับ นี่ใบใหม่ เอ้ย ตอนมาเดือนก่อนครับพี่น้อง มาพยายามให้น้ำหลายๆ มารอบนี้ก็ยังใหม่อยู่เด้พี่น้อง ใหม่ขึ้นสูงกว่าเก่าอีกนี่ครับ ใบใหม่ โอ้ขาดยังถามผู้รู้นี่เด้อ ขาดปุ๋ยติขาดน้ำ ขาดปุ๋ยขาดตัวใดบัดนี้ ใส่มีหมากอยู่เด้ครับ มีหมากมีผลมีแต่ตัวเมียเต็มข้ออยู่ ครับ หมากก็หลายอยู่เด้ หมาก ลูกใหญ่พร้อม ต้นก็ใหญ่ ครับ ต้นอื่นบริเวณใกล้เคียงกันก็บ่เป็นครับ เป็นเพิ่นนี่เพิ่นเดียวเนี่ยเออตาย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  อื่นก็เขียวเขียวดีนี่ข้างๆกันเพิ่นก็เขียวหมากก็เป็นอยู่ แต่ว่าเพิ่นนี่เป็นหยังเนาะวันนี้เนาะ มารอบนี้ก็ยังแก้บ่หาย ถามพ่อรู้นี่เด้อสิแก้ไขจั่งใดต้นจั่งซี้ ขาดจั่งใด สิเติมปุ๋ยแนวใด พอมันก็ติดแล้งเนาะพี่น้องหรือขาดน้ำ ขาดน้ำดิ หมู่อื่นข้างๆกันคือบ่เป็นเนาะเพิ่นนี่เป็นผู้เดียว ครับ บ่ขาดกันบ่เป็นก็ เป็นน้อยหนึ่งอยู่ครับเพิ่นนี่ เป็นน้อยหนึ่งคือกัน โอ้แสดงว่า เพิ่นเป็นหยังเนาะ ขาดน้ำแล้ววะนี่เนาะ มากระสุกแล้วเด้ครับพี่น้อง นี่ สุกแล้วแดงจึงครึ่งแล้ว เริ่ม ใบเริ่มใหม่แล้ว <laughs> จะไม่ขาดน้ำบ่คือขาดปุ๋ยนี่เนาะ ครับใบเริ่มใหม่เริ่มแห้งขึ้นไป ตาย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 เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ มีสองต้นบริเวณนี้เบิดสวนนี่มันมีสองต้นเด้ครับพี่น้อง สองต้น อ่ะ ขอความรู้จากผู้ฮู้นี่เด้อแก้ไขจั่งใดขอบคุณครับ